ชีวิตนี้มีรูหลุมอยู่มากหลาย เป็นหลุมใจไปเป็นหนี้ผีหลอกหลอน เร่งหาเงินผ่อนดอกเบี้ยเคลียร์งวดตอน ต้องเดือดร้อนมวลญาติมิตร จิตวุ่นวาย สันโดษใจ กายสำรวม คิดท่วนที ก่อนเป็นหนี้คิดอีกที มีเกินไหม ทาสความอยากมากเกินหา ภาระภัย ปิดหลุมใจ ไม่เป็นหนี้ที่เกินงาม เศรษฐกิจที่พอเพียง เรื่องสูงส่ง พวกเราจงตามเสด็จ เคล็ดวิถี หากมีมาก จ่ายได้มาก ใช้ตามมี ลงทุนที่มีความรู้สู้พัฒนา หลักสายกลางทางสูงสุด พุทธวิถี องค์ภูมิมีดำริไว้ให้ลูกหลาน พึ่งตนเองเก่งเหลือเก็บ ปันเป็นทาน เสด็จท่านใช้หลักธรรมนำปวงไทย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรัชญาที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่เราจะมองผ่านมุมที่ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ คือดูจากบทกลอนสอนใจบทหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ บทกลอนนี้ชื่อกลอนสอนใจเศรษฐกิจพอเพียงและทางสายกลางนะคะ มาจากช่อง YouTube RuuLaa แจ้งเจริญ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือผู้เขียนบอกชัดเลยว่า ได้แรงบันดาลใจจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยตรงเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาเจาะลึกเนื้อหาของกลอนบทนี้กัน ลองมาสกัดแก่นความคิดสำคัญออกมาดู ว่าปรัชญาพอเพียงในมุมนี้เนี่ยมันไปเชื่อมกับหลักทางสายกลางของพุทธศาสนาได้ยังไง แล้วมันส่งผลกับวิธีคิด หรือการใช้ชีวิตของเราในยุคนี้ยังไงได้บ้าง
ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็คือว่าปรัชญาพอเพียงเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนกรอบความคิด หรือเอมแนวทางการดำเนินชีวิตที่มันครอบคลุมกว่านั้นเยอะเลย รวมถึงเรื่องสุขภาพใจแล้วก็การป้องกันปัญหาหนี้สินด้วยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่า การปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ยังมีความสอดคล้องกับหลักทางสายกลาง ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่าหัวใจสำคัญของปรัชญานี้จริง ๆ คือ ความพอดี และก็ความสมดุล ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะ แต่เป็นวิถีชีวิตที่มันกลมกลืนกันไป
อ๋อ การเชื่อมโยงกับทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทานี่น่าสนใจจังเลยนะครับ มันเหมือนยกระดับแนวคิดนี้ให้ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องใช้จ่ายไปเลย แล้วประโยชน์ที่มันจับต้องได้แหละครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าถ้าทำตามนี้ การดำเนินชีวิตของเราจะง่ายขึ้น แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทั้งทางได้ส่วนตนและสังคมโดยรวม โดยเฉพาะที่เขาเน้นเรื่องภูมิคุ้มกันทางใจ ที่จะทำให้มีสุขภาพใจที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความนิ่ง สงบมากขึ้น ในโลกที่มันวุ่นวายกดดันมากๆ แบบทุกวันนี้ แนวคิดเรื่องภูมิคุ้มกันทางใจนี่ฟังดูเอ่อสำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ในยุคสมัยนี้เนี่ยการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ การที่ปรัชญาพอเพียงถูกนำเสนอในบทกลอนนี้ว่า สามารถเป็นเครื่องมือสร้างความเข้มแข็ง ความนิ่ง แล้วก็ความสงบจากข้างในได้เนี่ย ก็เลยเป็นจุดที่น่าพิจารณามาก มันเหมือนกับว่าความพอดีในการใช้ชีวิตภายนอกเนี่ยสามารถสร้างเกราะป้องกันภายในใจเราได้จริง ๆ ท่ามกลางความผันผวนต่างๆค่ะ
การสร้างเกราะป้องกันภายใน อืม ชอบคำนี้จังครับ แล้วในบทกลอนเองก็มีส่วนที่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน ใช้ภาพได้เห็นชัดมากอย่างท่อนที่ว่า ชีวิตนี้มีรูหลุมอยู่มากหลาย เป็นหลุมใจไปเป็นหนี้ผีหลอกหลอน แล้วก็บรรยายความทุกข์ต่อว่า เร่งหาเงินผ่อนดอกเบี้ย เคลียร์งวดตอน ต้องเดือดร้อนมวลญาติมิตรจิตวุ่นวาย
คำว่าหลุมใจที่ว่าเป็นต้นเหตุของการเป็นหนี้ มันคืออะไรกันแน่ครับในมุมมองของบทกลอนนี้
อืม จากบริบทของบทกลอนนะคะ หลุมใจเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสภาวะความพร่อง คือความไม่เต็มในใจที่มันผลักดันให้เราต้องแสวงหาบางสิ่งจากภายนอกมาเติม และในกรณีนี้ก็คือการไปก่อหนี้สินขึ้นมา ซึ่งบทกลอนก็ชี้ชัดเลยนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงก็คือการตกเป็นทาสความอยากมากเกินหา ภาระภัย คือความอยากที่ไม่สิ้นสุด อยากได้อยากมีเกินกำลังของตัวเอง จนกลายเป็นภาระที่มันบั่นทอนทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง เหมือนกับว่าความอยากเนี้ยมันขุดหลุมในใจเรา แล้วการเป็นหนี้ก็เหมือนการพยายามจะถมหลุมนั้นแบบผิดวิธีอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้หมายถึงแค่ความต้องการตามปกตินะ แต่เป็นความอยากที่มันควบคุมไม่ได้ จนเป็นเหมือนทาสเขาเลย แล้วบทกลอนเขาเสนอทางออกจากสภาวะทาสความอยาก แล้วก็หลุมใจนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
บทกลอนชี้ทางแก้ที่ต้นเหตุเลยค่ะ โดยแนะนำให้ใช้หลักธรรมเข้ามาช่วย ก็คือ สันโดษใจ กายสำรวมคิดถ้วนถี่ คำว่าสันโดษใจในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการอยู่เฉยๆ หรือไม่พัฒนาตัวเองนะ แต่หมายถึงความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ หรือยินดีตามกำลังความสามารถของตัวเอง เป็นการจัดการความอยากจากข้างใน ส่วนกายสำรวมคิดถ้วนถี่ ก็คือการมีสติระมัดระวังในการกระทำแล้วก็ใช้ความคิดพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไป โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ
ว่าก่อนเป็นหนี้คิดอีกทีมีเกินไหม มันเหมือนการดึงสติให้เราหยุดถามตัวเองก่อนเลยว่า ไอ้ที่เรากำลังจะสร้างหนี้เนี่ย มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันแค่สนองความอยากที่บทกลอนเรียกว่าเกินงาม นี่คือการสะท้อนหลักพอเพียงในทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากเลย คือการรู้จักประมาณตน รู้จักยับยั้งชั่งใจ
บทกลอนกำลังบอกว่าการปิดหลุมใจด้วยความสันโดษและความรอบคอบนี่แหละ คือวิธีที่ทำให้เราไม่เป็นหนี้ที่เกินงาม แล้วก็หลุดพ้นจากวงจรผีหลอกหลอนของหนี้สินได้ค่ะ
ครับ พอพูดถึงการปฏิบัติจริง นอกจากเรื่องป้องกันหนี้แล้วเนี่ย ในแง่ของการบริหารจัดการทรัพยากร หรือการใช้ชีวิตประจำวัน บทกลอนให้แนวทางอื่นๆอีกไหมครับ
มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เช่น หากมีมากจ่ายได้มาก ใช้ตามมี ตรงนี้สำคัญนะคะ คือไม่ได้ห้ามใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยถ้าเรามีกำลัง แต่หัวใจคือการใช้ตามมี คือใช้จ่ายตามกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่จริง ๆ ไม่ใช่ใช้จ่ายเกินตัวเพื่อตามกระแสสังคม อีกท่อนที่น่าสนใจก็คือ ลงทุนที่มีความรู้สู้พัฒนา ซึ่งชี้ให้เห็นคุณค่าของการลงทุนในความรู้และปัญญา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองแล้วก็อาชีพการงาน ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มันก็คือหลักการพึ่งตนเองที่บทกลอนพูดถึงในท่อน พึ่งตนเองเก่งเหลือเก็บปันเป็นทานนั่นเองค่ะ
พึ่งตนเองเก่งเหลือเก็บปันเป็นทานอ๋องท่อนนี้สรุปได้ดีจังเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่พอเพียงแบบพออยู่พอกินนะ แต่คือการพัฒนาตัวเองให้เก่ง ให้มีความสามารถจนมีเหลือ แล้วก็ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวด้วย แต่ต้องรู้จักปันเป็นทาน คือแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นด้วย บทกลอนดูจะยกย่องแนวคิดนี้มากเลยนะครับ ถึงก็บอกว่าเศรษฐกิจที่พอเพียงเรื่องสูงส่ง และกระตุ้นให้พวกเราจงตามเสด็จเคล็ดวิธี เหมือนชี้ว่าเป็นเส้นทางที่ดีมากๆที่ควรจะเดินตาม
ใช่ค่ะ มันเป็นการนำเสนอภาพของความพอเพียงที่ไม่ใช่การหยุดนิ่งเฉยๆ แต่เป็นการพัฒนาอย่างมีสมดุล พัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพบนฐานของความพอดี แล้วเมื่อมีเหลือไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความรู้หรือกำลัง ก็ขยายประโยชน์นั้นออกไปสู่สังคม เป็นแนวคิดที่นำไปสู่ความยั่งยืน ทั้งในระดับบุคคลแล้วก็ส่วนรวมเลยค่ะ
แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยจากคำนำของบทกลอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าผู้เขียนมองว่าเป้าหมายของปรัชญาพอเพียงนี้ มันไปไกลกว่าแค่เรื่องการจัดการชีวิตการเงิน หรือแม้กระทั่งการแบ่งปันสู่สังคมด้วยซ้ำคือมีการพูดถึงว่าการปฏิบัติในหลักพอเพียง ที่ประกอบด้วยการมีสติ ความพอเพียง ความสันโดษเนี่ย มันสามารถเป็นฐานในการฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนให้เกิดสมาธิได้ เพื่อนำไปสู่การศึกษาธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เช่น อริยสัจสี่ ไตรลักษณ์ จนถึงขั้นพัฒนาตนจนหมดสิ้นความทุกข์ลงไปในที่สุด อันนี้ดูเป็นการเชื่อมโยงที่ไปถึงเป้าหมายทางจิตวิญญาณระดับสูงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และนี่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าเอิ่มการจัดการเรื่องปากท้อง การเงิน ซึ่งดูเป็นเรื่องทางโลกมากๆเลยนะคะ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนี้ มันไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุดคือการดับทุกข์ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เสนอได้ยังไง คำอธิบายที่ให้ไว้ในแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่า หลักปฏิบัติที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการมีสติรู้ตัว คือไม่ประมาท การรู้จักประมาณก็คือความพอเพียง และความพอใจในสิ่งที่มีสันโดษ คุณสมบัติเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่งในการฝึกฝนจิตใจค่ะ เมื่อเราฝึกสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเรา จิตใจก็จะค่อยๆ สงบลง ลดความฟุ้งซ่านจากความอยากและความกังวลต่างๆทำให้เกิดความตั้งมั่นหรือที่เรียกว่าสมาธิได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วครับ มันเหมือนกับการเคลียร์พื้นที่ในใจเราก่อน จัดการเรื่องพื้นฐานคือความเป็นอยู่ปากท้องให้มั่นคง ไม่เดือดร้อน ด้วยหลักความพอดี พอเพียง ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น พอพื้นฐานชีวิตมันมั่นคง จิตใจก็ไม่วุ่นวาย ไม่ถูกรบกวนด้วยความโลภ ความอยาก หรือความกลัวเรื่องหนี้สิน มันก็เลยเกิดสเปซหรือพื้นที่ว่างในจิตใจ ที่จะใช้ไปกับการพิจารณาใคร่ครวญสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นได้
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงทั้งทางวัตถุและทางจิตใจ เพื่อเป็นเหมือนบันไดให้เราก้าวขึ้นไปสู่การพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น ก็คือการพัฒนาปัญญาเพื่อความเข้าใจในความจริงของชีวิต และนำไปสู่การพ้นทุกข์ตามแนวทางพุทธศาสนา ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้นำเสนอว่า เศรษฐกิจพอเพียงสามารถเป็นจุดเริ่มต้น หรือเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนั้นได้เลยค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้จากการสำรวจบทกลอนนี้กันหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจพอเพียงในมุมมองนี้ ไม่ใช่แค่เทคนิคการบริหารเงินนะ แต่มันคือปรัชญาชีวิตที่หยั่งรากลึกในหลักทางสายกลาง เน้นความสมดุล ความพอดี การรู้จักประมาณตน แล้วก็ความสันโดษ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เรา โดยเฉพาะภูมิคุ้มกันทางใจ ช่วยให้เรารอดพ้นจากหลุมใจ แล้วก็กับดักหนี้สินที่เกิดจากความอยากเกินพอดี และที่น่าทึ่งก็คือ แนวทางนี้ยังถูกมองว่าเป็นบันไดขั้นต้น ที่อาจนำไปสู่ความสงบทางใจ แล้วก็ความเข้าใจในธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายอย่างไรสำหรับเราในวันนี้ล่ะครับ
อืม ถ้ามองจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ ข้อคิดที่ชวนให้เรานำกลับไปขบคิดต่อก็คือ แหล่งข้อมูลนี้กำลังท้าทายมุมมองของเราต่อคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เหมือนกันนะคะ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องปากท้อง หรือความมั่นคงทางวัตถุเท่านั้น แต่ถูกนำเสนอในฐานะเครื่องมือสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ และอาจจะเป็นประตูสู่มิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือมิติทางจิตวิญญาณด้วยซ้ำ คำถามที่น่าสนใจที่เราอาจจะถามตัวเองหลังจากนี้ก็คือ การลองนำหลักการพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆอย่างการคิดก่อนซื้อ การหัดพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือการลงทุนในความรู้ การแบ่งปันตามที่บทกลอนแนะนำมันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเราบ้าง มันอาจจะเปลี่ยนแค่พฤติกรรมการใช้เงินของเรา หรือว่ามันสามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสในชีวิตของเรา ให้มองไกลไปกว่าแค่ความสำเร็จทางวัตถุ ไปสู่ความสงบและความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น อย่างที่เนื้อหาได้สื่อเป็นนัยไว้หรือเปล่า นี่เป็นมิติที่การตีความจากบทกลอนนี้นำเสนอไว้อย่างน่าสนใจมากๆ และคงต้องอาศัยการใคร่ครวญแล้วก็ทดลองปฏิบัติในระดับบุคคลดูค่ะ